ครับ เรียนท่านประธานที่เคารพครับและเพื่อนสมาชิกทุกท่านนะครับ ผมนายกัณตภณ ดวงอัมพรครับ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร เขต6กรุงเทพตัวแทนของพี่น้องชาวพญาไทดินแดงครับ ก่อนอื่นนะครับผมต้องขอกล่าวขอบคุณนะครับ กรมกิจการสตรีและสถาบันครอบครัวนะครับ รวมถึงกระทรวงพม.ครับซึ่งตัวผมเองนั้นได้เคยร่วมงานกับกระทรวงพม.มา ในช่วงวิกฤตโควิด -19 ที่ผ่านมานะครับและได้รับ การประสานงานช่วยเหลือประชาชนในพื้นที่อย่างดีมาโดยตลอดครับ ขอสไลด์ครับ ปัญหาความรุนแรงในครอบครัวนะครับ ตลอดระยะเวลาหลายปีที่ผ่านมาเราจะเห็นได้ว่า ในทุกวันมีความรุนแรงอย่างต่อเนื่อง โดยความรุนแรงนั้นเกิดขึ้นจากคนที่ตกเป็นเหยื่อก็คือลูกหลาน เด็กเล็ก ผู้หญิงคนแก่หรือแม้กระทั่งคนพิการครับ คนเหล่านี้คือผู้สูญเสีย คือเหยื่อ คือคนที่แทบจะไม่มีทางสู้ วันนี้ผมจะมาอภิปราย ถึงปัญหาความรุนแรงที่เกิดขึ้นจากยาเสพติดครับ จากสไลด์นะครับ หน้านี้นะครับหน้า3สรุปจากภาพรวมนะครับ จะเห็นได้ว่าจำนวนผู้ถูกกระทำจะเป็นเพศหญิงมากกว่าเพศชาย ถึง10เท่าขึ้นไปครับขอสไลด์ถัดไปครับ นะครับจากสไลด์นี้นะครับหน้าที่6นะครับ จากข้อที่1ถึง9คิดเป็นประมาณ 48% ผู้ที่กระทำต่อเหยื่อคือคนในครอบครัวครับ ขอหน้าถัดไปครับ จากตารางนี้นะครับ ความสัมพันธ์ในครอบครัวเป็นปัจจัยหลักนะครับ และปัจจัยต่อรองลงมาก็คือสิ่งกระตุ้น และมีการใช้สารเสพติดถึง 2,159 เคสครับ ขอถัดไปครับ ครับ ปัญหายาเสพติดนะครับกับความรุนแรงในครอบครัวเราคงไม่อาจจะปฏิเสธได้ว่ายาเสพติดนี้เป็นปัญหาระดับชาติครับ มันเป็นเหมือนระเบิดเวลาครับขอสไลด์ครับ ยาเสพติดนี้เป็นเหมือนระเบิดเวลาที่สร้างความรุนแรง ในครอบครัวได้ทุกเมื่อ เมื่อบ้านนั้นมีผู้ใช้ยาเสพติดอยู่ในบ้าน ผมทราบดีครับว่าพม.นั้น เป็นหน่วยงานที่ต้องบูรณาการร่วมกับหลายฝ่าย ในหลายกรณี หลายครั้งนะครับปัญหาในพื้นที่ ที่ผมได้รับเรื่องร้องเรียนมาจากพี่น้องประชาชน ว่ามีเหตุความรุนแรงจากผู้ที่ใช้สารเสพติดที่อยู่ในบ้าน มีทั้งคุณพ่ออยากให้ตำรวจไปจับลูก พอลูกติดยาจนขโมยของไปขาย มีทั้งคุณแม่ ที่ต้องแอบ ไปแจ้งความ อยากให้ตำรวจไปจับลูก ไปรักษา ที่ต้องแอบ เพราะว่ากลัวลูกจะมาทำร้าย ทุกๆครั้งทุกๆเคสนะครับ ประชาชนมีความหวัง และหวังว่าจะพึ่งเจ้าหน้าที่ได้ เพื่อจะคืนความสุขคืนความปกติให้กับครอบครัวนั้นๆครับ ผมมีข้อสังเกตนะครับย้อนกลับมาหน่อยครับ ในการส่งตัว ผู้เสพยานะครับเข้ารับการบำบัดนะครับหากผู้เสพยา สมัครใจเข้ารับการบำบัดจะเข้าสู่กระบวนการขั้นตอนที่1นะครับ แต่ในกรณีที่เกิดการปฏิบัติจริงนะครับ ตามหลักแล้วต้องเข้าสู่กระบวนการตามกฎหมายแต่ที่ได้รับข้อร้องเรียนจากพี่น้องประชาชนในพื้นที่มาโดยตลอดคือถ้าเกิดผู้เสพไม่สมัครใจเข้ารับการบำบัด หลายครั้งเจ้าหน้าที่ไม่สามารถบังคับ และไม่นำตัวเข้าสู่ระบบกฎหมาย คนติดยาครับถือเป็นผู้ป่วยครับ เขาน่าจะได้รับโอกาสในการแก้ไขตัวเอง คืนสู่สังคมได้โดยดีครับ ผมขอถามนะครับไปยัง ผ่านท่านประธานไปยังผู้ชี้แจงครับว่าเหตุการณ์ในลักษณะนี้ที่กล่าวมาครับจะดำเนินการในการปฏิบัติจริงอย่างไรนะครับ ถึงจะปลดล็อกความทุกข์นี้นะครับจากคนที่มีผู้เสพยาในครอบครัวที่ไม่ยอม ไปรับการรักษาครับ ข้อที่2นะครับ ในการดำเนินการที่ผ่านมาในลักษณะเคสนี้ ทางผู้ชี้แจงนะครับทางพม.มีปัญหาติดขัดตรงไหน เราก็อยากจะทราบท่านเหมือนกันว่าท่านติดขัดตรงไหนเผื่อพวกเราในจะใช้รัฐสภานี้ช่วยแก้ไขปัญหาให้กับท่านได้ครับ ผมมีข้อสังเกตอีกหนึ่งข้อนะครับจากรายงานไม่ว่าความรุนแรงจะเพิ่มขึ้นหรือลดลงในแต่ละปีส่วนใหญ่เพิ่มขึ้นนะครับ ก็ยังไม่อาจจะชี้วัดได้ว่าแนวการดำเนินการของพม.ซึ่งเป็นหน่วยงานบูรณาการ จะสามารถ กล่าวได้อย่างเต็มปากว่า ได้ป้องกันความรุนแรงในครอบครัว ได้เห็นผลอย่างเป็นรูปธรรมผมจึงอยากจะถาม ถึงตัวชี้วัดด้วยครับว่ามีการชี้วัดในการดำเนินการอย่างไร สุดท้ายนี้นะครับ ปัญหายาเสพติดครับ ทุกคนทราบดีอยู่แล้วครับว่าเป็นปัญหาระดับชาติ โดยเฉพาะพรรคเพื่อไทยนะครับได้ชูนโยบาย ปราบยาเสพติดอย่างจริงจัง แต่พอผมเห็นโผรัฐบาลชุดนี้แล้วผมก็อดห่วงไม่ได้ครับ ผมก็หวังว่า ท่านจะจริงจัง กับการแก้ไขปัญหายาเสพติดอย่างที่ท่าน ได้หาเสียงเอาไว้กับประชาชนครับประชาชนรอพวกท่านอยู่ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ ต่อไปท่านธิติมาฉายแสงครับ เชิญครับ
กราบเรียนท่านประธานสภาที่เคารพดิฉันธิติมาฉายแสงฉะเชิงเทราเขต1พรรคเพื่อไทยค่ะ ท่านประธานคะขึ้นสไลด์ด้วยค่ะ ดิฉันขออภิปรายในรายงาน